การใส่ล้อยี่สิบสองเนี่ยคุยกับลูกค้าแล้วว่าโอ้โหยี่สิบสองพี่ มันต้องปาดซุ้มเยอะเลยนะฮะซึ่งลูกค้าก็รับได้ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยกยังไงก็ตามนะฮะมันติดอยู่แล้วฮะมันต้องปาดซุ้มครับผมจัมโบ้จากช่อง Fordism นะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะมาชม Ford Ranger รุ่น WILDTRAK นะครับตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขนาดเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ bi-turbo นะครับก็คือเป็นเทอร์โบคู่นะครับที่ เป็นเทอร์โบระหว่างลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับทำงานในรอบที่แตกต่างกันคันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีเทาดำคันนี้นะฮะเราได้แต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับด้านหน้าสำหรับรถคันนี้นะฮะ เราได้เปลี่ยนนะครับ ชุดแต่งนะครับ เข้ามาแทนนะฮะเป็นชุดแต่งทรง Raptor นะครับ กระจังหน้า ฟอร์ด Ford นะครับมาพร้อมกับ ไฟมินิ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ การเปลี่ยนกระจังหน้าแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยดูมีมิตินะครับแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับกว่ากระจังหน้าเดิมนะแล้วก็กันชนด้านล่างนี่ครับเราก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับถอดกันชนเดิมคืนให้กับลูกค้านะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยรุ่น Wildtrak นะครับกลายเป็นรถทรง Raptor ไปเลยนะครับเห็นไหมฮะจะเหมือนทรง Raptor ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ ตัวนี้อ่านะครับสามอย่างนี้นะครับทำให้รถคุณเนี่ยกลายเป็น Raptor ได้เลยนะครับแล้วก็ที่พูดไม่ได้ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับซึ่ง ไฟหน้าตัวนี้นะครับมีออปชันหลายอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็น ระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสามารถปรับโคมไฟ สูงต่ำได้นะฮะแล้วก็ โคมไฟตรงนี้นะครับสามารถ เขาเรียกว่าสามารถ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนที่ตามพวงมาลัยได้นะ นะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันก็จะเลี้ยวตามไปด้วยนะฮะแล้วก็สามารถปรับลำแสงนะครับให้เข้มหรือว่ากว้างเนี่ย แปรผันไปตามความเร็วนะครับซึ่งไฟหน้าแบบนี้เนี่ยไม่มีรถกระบะเจ้าไหนเอามาใส่นะครับถือว่ารถ Ford Ranger รุ่น WILDTRAK คันนี้นะฮะเด่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับไฟหน้านะครับแล้วก็รถยุโรปทั้งหลายนะครับก็ใช้ไฟหน้าแบบนี้นะฮะ นะครับถือว่าโอ้โหออปชันนี้คุ้มมากจริงๆนะครับแล้วก็กันเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะมีให้ทั้งหมดสี่จุด นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเตือนนะครับเวลาเราถอยจอดเข้าด้านหน้า นะฮะแล้วก็นะครับตรงนี้นะก็จะมีเรดาร์นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของ การทำงานของเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับที่ช่วยในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control หรือว่าจะเป็นระบบเบรกหน้าอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับคนเดินคนเดินถนนได้ด้วยนะฮะแต่ว่าจะทำงานในความเร็วที่ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะไม่ชนคนนะฮะสามารถหยุดได้แต่ถ้าเกิดความเร็วเนี่ยมันมากกว่านั้นเนี่ย ก็อาจจะชนนะครับแต่ว่า คนอาจจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะนะครับอันนี้ผมก็ได้คุยกับลูกค้าแล้วว่าโอ้โหยี่สิบสองพี่ มันต้องปาดซุ้มเยอะเลยนะฮะซึ่งลูกค้าก็รับได้นะครับการใส่ล้อยี่สิบสองเนี่ย ยี่สิบสองนิ้วเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยกยังไงก็ตามนะฮะมันติดอยู่แล้วฮะมันต้องปาดซุ้ม นะครับต้องยอมเฉือนเนื้อนิดนึงนะครับเพื่อความเท่นะครับคันนี้นะฮะใส่ล้อแม็ก ของเอ่อ Oasis นะฮะยี่สิบสองนิ้วนะครับ offset ลบสี่สิบสี่นะครับทำให้ล้อเนี่ยยืดออกมาด้านนอกตัวถังค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่มันก็ทำให้ดูเท่เข้าไปด้วยนะครับกับยาง Parallel นะครับ เอ็ม ที นะครับตัวนี้เป็นของ S L A นะฮะนะครับยาง เอ็ม ที นี่ก็คือเป็นยางที่เน้นนะฮะคุณสมบัติหลักของเขาเลยก็คือการลุยโคลนนะฮะเป็นหลักการตะกุยนะฮะในทางที่เป็น อุปสรรคดินโคลนอะไรพวกนี้นะฮะตัวนี้จะดีมากเลย ครับ พอเห็นไหมครับว่าบั้งเนี่ยดอกใหญ่มากๆนะครับเมื่อใส่ล้อขนาดนี้แล้วเนี่ยซึ่งมันใหญ่กว่าล้อที่ติดมาจากโรงงานโอ้โหความสูงตั้งสามสิบห้านิ้วนะครับหน้ากว้างถึง สิบสองจุดห้า นิ้ว นะครับแน่นอนครับเมื่อรถล้อใหญ่ขนาดนี้ต้องยกขึ้น นะครับเมื่อยกขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนปีกเนาะครับเนื่องจากว่า โช้คนะฮะเวลาเราใส่ ใส่เหมือนเหมือนกับเรายกรถขึ้นนะครับก็มีการใส่ก้อนรองต่อหัวโช้คนะฮะ เนี่ยพอใส่ก้อนรองไปปุ๊บ นะครับมันก็เกิดการยืดตัวของโช้คกับสปริงนะฮะมันต้องต้องเปลี่ยนโช้คกับสปริงด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นโช้ค Profender นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน ปีกนกนะครับโช้ค Profender ตัวนี้ปรับ strut ได้ถึงแปดระดับนะครับเป็น สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะฮะ นี่แล้วก็เปลี่ยนปีกนกของ option นะทำให้รถเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ย เราบังคับ handle ของมันเนี่ยนะครับก็จะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ เวลาลงหลุมการยุบตัวของมันเนี่ยนะครับก็จะทำให้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะฮะ นะครับเท่ไหมฮะโหเห็นแล้วโคตรเท่เลย นะครับราวหลังคาตัวนี้นะครับ ก็สามารถรองน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลเมตรนะเออขออภัยครับแปดสิบกิโลกรัมนะครับในขณะที่รถเคลื่อนที่นะครับถือว่ารับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับระบบ Blind Spot ก็มีมาให้ในรุ่น สี่คูณสี่ แต่ถ้าเป็น WILDTRAK หก Speed เนี่ยจะไม่มี Blind Spot นะครับแล้วก็ไม่มีการเสริมออปชันให้อีกแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะมี Smart Keyless นะครับมีเบ้ารองมือจับนะครับ เบ้ารองมือจับตรงนี้มันกันเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเล็บข่วนนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ไว้เล็บยาวๆเนี่ยหรือว่าใส่แหวนอ่ะ นี่มันช่วยได้จริงๆนะ สำหรับอันนี้นะครับบันได สำหรับ ขึ้นลงนะเพื่อความสะดวกสบายเห็นได้ว่ารถยกสูงแล้วเนี่ย โอ้โหขนาดมีบันไดยังขึ้นลำบากนะฮะ โอเคแล้วก็ด้านหลังครับ sport bar sport bar ตัวนี้นะครับ ตรงราวตรงนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะฮะมันก็สามารถผูกยึดกับวัตถุด้านหลังได้ด้วย นะฮะแล้วก็ครอบฝาถังน้ำมัน นะครับนี่ก็เป็นซุ้มล้อ Raptor นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นการเป็นก้อนรองแหนบนะครับยกแบบก้อนรองแหนบนะแล้วก็มีการเปลี่ยนโช้ค Profender นะครับมี sub tank ด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ที่เหยียบขึ้นนะฮะโอ้โหรถยกสูงแล้วนะฮะ ก็เหยียบขึ้น ก็ดีกว่าเหยียบด้านหลังนะฮะ นะครับแล้วก็ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยตัวนี้ นะครับไฟท้ายแบบ มีไฟแบบเต็มดวงทุกอันนะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น หก speed ที่ ไฟยังไม่เต็มนะฮะหรือว่ารุ่นสปอร์ตนะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนให้เป็น Full แอล อี ดี กันสำหรับรุ่นอื่นนะ นะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นะครับครอบฝาท้ายนะครับ F O R D Ford ตัวนี้จะให้ทรงเหมือน รถกระบะ ไซส์ขนาดใหญ่ในอเมริกาเลยนะครับก็คือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor อะไรพวกนี้นะฮะ นะครับก็มาใส่กับ Ranger บ้านเรานี่ก็ดูเท่ไปเลยนะ นะวันนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยเตือนระยะถอยจอดด้านหลังด้วย นี่แล้วก็ฝาท้ายนะครับช่วยผ่อนแรง นะ แล้วก็มีคนสงสัยนะฮะ ว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร ไอ้ตรงนี้มันคือตัวหนีบตัว C clamp นะฮะเอาไว้หนีบไม้ นี่แล้วก็เลื่อยนะเพราะมันมีไม้บรรทัดด้วยนะฮะ นะฮะมีไม้บรรทัดวัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่า ส่วนภายในนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็มีระบบ Push Start นะครับ เบาะภายในนะครับ signature ของเขาเลยนะครับก็คือสีเหลืองเดินด้ายสีเหลืองนะฮะ นะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็ขับด้วยมอเตอร์นะฮะไฟฟ้าทำให้พวงมาลัยเนี่ยมีความแม่นยำ แล้วก็เบาด้วย นะครับความหนักเบาเนี่ยแปรผันตามความเร็วนะ นะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งหน่วงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาเข้าโค้งนี่ผมเคยขับเข้าโค้งเนี่ยโคตรมันเลย ทำให้เรามีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกไปว่ามันสามารถ เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะโอเคหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับถ้าอยากได้แบบ สิบสอง นิ้วนี่ต้องไปรุ่น Stormtrak นะฮะถึงจะได้ สิบสอง นิ้ว นะครับแล้วก็จอกลางตรงนี้นะครับ สิบสอง นิ้วเหมือนกัน นะครับเชื่อมเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay นะครับดู Google Map ได้นะฮะแล้วก็ระบบ Wireless Charge ตรงนี้นะฮะ นะครับระบบ Drive Mode มีเลือกให้กัน หนึ่ง หก โหมดนะครับแล้วก็มี โหมด two high four high แล้วก็ four low นะครับการเปลี่ยนโหมดจาก two high เป็น four low เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับในความเร็วที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่า four low เนี่ยเราต้องจอดรถเข้าเกียร์ N ก่อนนะครับผม นะฮะโอเคแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า ทั้งหมดนี้นะครับก็ คือตัวท็อปนะครับของรุ่น Ford Ranger WILDTRAK นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ มาโทรมาคุยครับปรึกษากันได้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ